สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2567 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่สายตัดนะครับ มาฟังชุดสรุปนำกันนะครับผม งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ แล้วก็จะพาเอฟซีนะครับ มาฟังนำกันว่าปู่นะครับผม กาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นได้ตัวใดนะครับ เพิ่นโทรมาบอกปู่หรือยังนะครับท่านผู้ชม เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับ สาธุบุญกับเอฟซีเด้อนะครับผม ที่เพิ่นฝากปัจจัยมาทำบุญนะครับ ปู่จะทำซุ้มประตูวัดเด้อพี่น้องนะครับ นี่ครับ ซุ้มด้านหน้าประตูวัด ปู่ว่าน่าจะยกเสาประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะเป็นที่เพิ่นจะเฮ็ดเสาประตูซุ้มประตูวัดนะพี่น้อง นี่ครับ สาธุบุญนำเด้อนะครับผม <laughs> เพิ่นฝากมาร่วมทำบุญนำปู่นะครับ ปู่ว่าบ่าวเฒ่าจะลงเบอร์โทรปู่ให้ ปู่ว่าบ่ต้องลงเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับ จังใดก็ให้เพิ่นติดต่อบ่าวเฒ่านะครับ แอดไลน์ 0632489695 นะครับผม ไลน์บ่าวเฒ่านะครับ หากผู้ใดอยากจะร่วมบุญนำปู่เพิ่นนี่ครับ จะขึ้นซุ้มประตูวัดพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ มื้อนี้ก็เอฟซีเพิ่นฝากมาทำบุญนำปู่นำนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพทำซุ้มประตูวัดนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุบุญนะครับ เอฟซีเพิ่นฝากร่วมนะครับ ทำบุญเป็นเจ้าภาพซุ้มประตูวัดนะปู่ สาธุครับผม
สาธุ
นะครับ
นะ รวยๆ เฮงๆ
ครับ
นะ
ปู่บ่ลงเบอร์โทรนะปู่เนาะ
บ่ลงอะ
<laughs> แอดไลน์บ่าวเฒ่ามาเด้อพี่น้องเด้อ 0632489695 จะยกเสานี่ประมาณวันที่เท่าใดปู่
ประมาณเดือนเมษาพุ้นน่ะ
เดือนเมษาบ่ปู่
ให้แล้วงานประจำปีวันที่ 31 นี่ก่อน
ครับ เอาท่านผู้ชมประมาณเดือนเมษานะครับ จะยก บ่าวเฒ่าจะมาถ่ายให้เรื่อยๆแหละครับผม นะครับ บอกบุญให้เอฟซีอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนำปู่นะครับ นี่แหละครับผม ซุ้มประตูวัดพี่น้อง <laughs> แอดไลน์บ่าวเฒ่ามาท่านผู้ชมนะครับผม
นะ
0632489695 ปู่ว่าปู่บ่ลงเบอร์โทร อะไรติดต่อบ่าวเฒ่าเลยซั่น <coughs> ชุดสรุปมันมาปู่
ชุดสรุป
ชุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปู่สายตัดชุดสรุป 16 มีนาคม 2567
สรุป
เอาปู่กาฬสินธุ์ จังไหนปู่เพิ่นบอกมาแล้วบ่
เพิ่นบอกมาแล้ว
<laughs> เห็นปู่เพิ่งโทรไปอยู่ครับผมเมื่อกี้นี้
สิมักบ่
สิมักบ่เนาะ
<laughs>
เอา
สิมักนำบ่
ครับ ชุดสรุปเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ชุดสรุป
นะครับ ชุดสรุป
16 มี อ๋อ สิมักนำบ่ ชุดสรุป ชุดสรุป เด่น
เด่น 8 กับ 9
หาเลข เพื่อจะหาเลข 8 กับ 9 มาชนกัน
ครับ ชุดสรุป
หาเลข 8 กับ 9
ครับ เด่น 8 กับ 9 นะครับผม
เด่นบนด้วยนะ ลืม
ครับ
บน
เอาให้แข็งๆ นะเด้อปู่เด้อ
ล่าง
แต่ว่าเลขปู่กาฬสินธุ์นี่เข้าดีเด้อพี่น้องเด้อ จังรอเบิ่ง
เด่น 6 บ่คะ
6 ตัวเดียว
ครับ
โอ้
เอาแข็งๆ นะปู่
เลขสูตรคือบ่มี 8 กับ 9 บ่นะ <laughs> เลข
คือได้เด่น 8 กับ 9 ที่ปู่
เออ เลขข่อยคือบ่มี 8 กับ 9 บ่เนี่ย
ครับผม
เฮ้อ สามตัวโลด
ครับ 389 480 ครับ 580 บ่หลายหางเด้อปู่
มันเลขตัวเดียวกัน
ครับ
นี่สามตัวตัวเดียวกัน
ครับ
มันมี 80 กับ 89 แค่นั้น
ครับ
มี 80 กับ 89
ครับ
ตัดตัวนี้ออก
ครับ
ตัดหลัก 9 ออก ตัดหลัก 9 ออก
เก้าคือดังเลยปู่ จังได๋คือตัดออก
มันบ่มา
ครับ
ตามสูตรบ่มา
บ่มีเก้าแม่นบ่ค่ะ
ตามสูตรบ่มา
ค่ะ
แต่ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่
ครับ เอาท่านผู้ชม ปู่ว่าจะอยู่หรือบ่อยู่
ตามสูตรจะอยู่หรือบ่อยู่ ตามสูตร ตามสูตรไม่มา แต่ว่าจะอยู่บ่ <laughs> เหลือแค่นี้
ครับ
เหลือสองหางสามตัว ตัดเอา ตัดเลนเอา
ครับ
ถ้าจับคู่ก็
80
จับตัดห้า
ครับ
48
เหลือแค่นี้แหละ
ครับ
58 เหลือสามคู่
เหลือสามคู่แค่นี้
40 กับ 50 นี่บ่ได้จับแม่นบ่ปู่
บ่จับ
แค่นี้
ก็บ่แน่
ครับ
จับไว้ก็ดี แต่มันบ่มีสี่ติละสี่หลักร้อย
ครับ
หลักร้อย
เหลือ 480 กับ 580
ชุดสรุปนะ
490 นี่ เก้า เอาคือเด่นเก้าอยู่ คือตัดเก้าปู่
เก้าบ่มา
เอาท่านผู้ชม เหลือแค่นี้นะพี่น้อง
ตามสูตรหนึ่งเก้าบ่มา
ครับ
ว่าตามสูตรหนึ่งไม่มา บัดเลขล่าง
เลขล่างครับปู่ ครับ
25 35 45
เอาล่างเอาเน้นๆ เลย
26 36 46
ล่างก็เน้นได้แต่ 6
ครับ
เน้นได้แต่ 6 เลขล่างวันนั้นออก 79
ครับ
เลขล่าง 79 มันบ่มีตัวดับ มันดับ 9 บนล่างดับ 9 มันจะมาขาหนึ่งก็บ่จัก เด่นล่างเด่นแค่นี้ แค่นั้นแหละ แต่เด่นหลัก 6
ครับ
ดูบ่มานำกันกัน
ล่าง ถ้าวิ่งวิ่ง 6 นะครับผม 25 35 45 26 36 46
ตัวนั้นเป็นตัวกัน
ครับ
เน้นสองคู่
ครับ
ล่างเน้นสองคู่ ชุดนี้เป็นตัวกัน
ครับ
ชุดบนเป็นตัวกัน
25 35 45 เป็นตัวกันบ่คะ ตัด 26 ตัวเดียว
ตัด 26 ตัวเดียว
ค่ะ
ล่างนะ ล่าง
25
48 คือตรงกัน คือได้เด่นอยู่ค่ะนะ
นี่
แม่นไหมคะ สี่
45
แม่นค่ะ
เอาไว้ เพราะมีแค่นั้น เหลือแค่นี้
อ๋อ
ตัดออกก็ได้
<laughs>
ตัดออกก็ได้ เหลือแค่นี้นะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง ชุดนี้เลขบ่
เหลืออยู่สองคู่ บนสองคู่
เพราะชุดนี้เลขบ่ดัง พอจะหาลอตเตอรี่ได้อยู่
เด่นตัวใดล่ะครับ ไอ้ปู่ ชุดล่างนี่เด่นตัวใด
ล่างเด่นตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้
วงเลยครับผม วงตัวใดครับผม 46 มาครับ
ตัวนี้มายากซะแล้ว
36 นี่มายากนะครับผม
เลข 36 35 มายาก
วง 46 บนนี้วงตัวใดครับ บนนี้เด่นคู่ใดครับ บนนี้เด่นคู่ใด
เด่นตัวนี้คู่นี่นะ
580 ครับ สองตัวเลยครับ
สองตัวนี่ นี่นะ 80
80 ครับผม 48 นี่ตัดปะครับ มายากปะ
มันเลขบ่มาคู่กัน
<coughs> ครับผม เลขปู่เลยครับผม
เลขปู่
ครับ
อย่าบอกมา
19
ครับ
29
สองตัวปะครับผม
สองตัว
ปู่กาฬสินธุ์
ปู่กาฬสินธุ์
ครับ สองคู่
29
โอ้ เพิ่นบอกมาสองคู่มาครับ
บอกมาสองคู่แค่นี้แหละ นะ พิจารณาเบิ่ง เบิ่ง มักบ่
<laughs> เอานะท่านผู้ชม <coughs> บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่
ๆ มักบ่
อันนี้เป็นชุดปู่สรุปให้แล้วนะครับ ชุดบนนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> นะครับ หาผู้ใดมักหน่อยๆ กับเลขปู่กาฬสินธุ์ ปู่ว่าตรงกับเลขดังอยู่ครับ 1929 นะครับ หาผู้ใดมัก มักหน่อยๆ ก็คือสองคู่นี้ นี่ครับ เลขปู่กาฬสินธุ์ อันนี้เป็นเลขเพิ่นทำพิธีเอาหรือเพิ่นเป็นเลข
เป็นเลขทำพิธี
เลขทำพิธีป่ะครับผม เพิ่นเอาหยังทำพิธีกับปู่
โอ้ โยมเขาไปหาเพิ่นหลาย
แม่นบ่
จักจะเอาหยังเนี่ย
เออ โอ้
จัก
เพิ่นโทรมาย้ำปู่ <coughs> 19 กับ 29 แค่นั้น
เออ
มักนำอยู่ที่พี่น้องเด้อ นะครับ เอา แต่ว่าถ้าของปู่นะครับ ชุดสรุปนะครับผม สามตัวก็จะมีห้าหาง 389 480 580 490 589 นะครับ ตามฉายาปู่ ปู่ตัดให้เหลือหน่อย หน่อยหางคือเก่า เหลือ 480 กับ 580 วิ่งบนวิ่ง 8 กับ 9 ปู่ว่าตัด 9 สูตรปู่บ่มี 9 นะครับ ก็จะเหลือ 480 580 วงกลมให้หางเดียว 580 นะครับ สองตัวก็มี 80 48 58 ปู่ตัด 48 ออกนะครับ เหลือวงกลม 80 ตัวรองคือ 58 ได้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง 6 ตัด 26 คู่เดียวป่ะปู่
ตัด 26 คู่เดียว
เอ้า อันนี้คือบ่ติด 6 คือบ่ได้ตัด 25 35 45 เนี่ย
เลขกัน
เลขกัน วงกลมให้เม็ดเดียว 46 นะครับท่านผู้ชม วงกลมให้เม็ดเดียว 46 นะครับผม 25 35 45 นะครับ เป็นตัวกัน 36 เป็นตัวรองนะครับ สรุปบนนี่คือ 80 เม็ดเดียว ล่าง 46 เม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าผู้ใดมักนะครับ เลขปู่กาฬสินธุ์นะครับ สองคู่ 19 กับ 29 ดังเลยที่ปู่
ดังอยู่ เลขชุดนี้
อ่ะ นี่ท่านผู้ชม อันนี้ชุดที่ปู่เขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ 48 ปู่ว่ามันตรงกันก็เลยตัด 62 ตรงกันก็เลย 95 โอ้ 95 ก็ตรงกันตัวปู่มัน 73 นะครับ เอา นี่ครับ ชุดสรุปปู่ 1929 นี่เลขปู่กาฬสินธุ์นะครับ เอา กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับท่านผู้ชม สาธุบุญกับผู้ได้ร่วมเจ้าภาพนะปู่เนาะ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
สาธุค่ะ พ้อกัน